สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์เมื่อราวกันอีกแล้วนะครับผม ในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับยศทหารสุดแปลกนะครับผมของทางฝั่งกองทัพสหรัฐอเมริกาจะมาเล่าทุกคนได้ฟังกัน ถ้าพูดกันถึงยศทหารสูงสุดที่เคยได้ยินกันเนี่ยยศที่สูงที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นยศพลเอกถูกไหมครับ หรือภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะใช้คำว่า General ซึ่งถ้าเกิดหลายคนเนี่ยศึกษาในเรื่องของการทหารมาเนี่ยก็จะรู้ว่าเฮ้ยพลเอกเนี่ยยังไม่ใช่ยศที่สูงสุดนะครับผมยศของจอมพลหรือว่า Field Marshal เนี่ยจะสูงกว่า ซึ่งถ้านับกันที่ดาวเนี่ยนะครับผมพลเอกเนี่ยจะเป็นยศนายพลสี่ดาว หลายประเทศส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้ประเทศไทยหรืออเมริกาเนี่ยก็ใช้ระบบแบบนี้เหมือนกัน นั่นเนี่ยจึงทำให้ยศที่สูงกว่าก็จะเป็นยศนายพลห้าดาวถูกไหมครับ ถ้าเป็นประเทศเราเนี่ยอย่างจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์อย่างจอมพลปพิบูลสงครามเนี่ยก็จะเทียบเท่ากับยศนายพลห้าดาว แต่สำหรับอเมริกาเนี่ยตำแหน่งของ Field Marshal เนี่ยนะครับผมมันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมา แต่จะใช้คำว่า General of the Army แทน ก็คือชื่อของยศนายพลห้าดาวของทางฝั่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยแหละครับ ซึ่งในสงครามโลกครั้งที่สองในยศนี้เนี่ยนะครับผมได้ถูกมอบให้กับนายทหารเพียงห้านายเท่านั้นที่โด่งดังมากๆเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นนายพลดักลาสแม็กอาเธอร์หรือนายพลดไวท์ดีไอเซนฮาวเวอร์นะครับซึ่งพอหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองแล้วเนี่ยนะครับผมยศของ General of the Army เนี่ยก็ไม่ได้ถูกมอบให้ทหารคนไหนอีกเลย นั่นเนี่ยอาจจะทำให้เราคิดว่านายพลห้าดาวเนี่ยนะครับผมเป็นยศที่สูงที่สุดในกองทัพสหรัฐอเมริกาแล้วถ้าไม่นับประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานะเพราะในปัจจุบันเนี่ยผบทบของกองทัพบกสหรัฐเนี่ยก็ดำรงตำแหน่งเป็นนายพลสี่ดาวทั่วๆไป ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมมันยังมีตำแหน่งตำแหน่งหนึ่งที่เป็นยศที่สูงกว่านายพลห้าดาวอีกนะครับมันคือตำแหน่งของนายพลหกดาว และเรียกได้ว่าทั้งประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีเพียงคนสองคนเท่านั้นที่จะได้รับดำรงตำแหน่งยศที่สูงถึงขนาดนี้นะครับมันคือตำแหน่งของ General of the Armies of the United States ถ้าเป็นนายพลห้าดาวเนี่ยมันจะเป็นตำแหน่งของ General of the Army นะครับผมไม่มี S ก็คือตำแหน่งนายพลหกดาวเนี่ยนะครับผมจะใหญ่กว่านายพลห้าดาวก็คือจะมีอำนาจบัญชาการที่เหนือกว่านายพลห้าดาวอีก ซึ่งในตอนแรกเนี่ยนะครับผมตำแหน่งนี้ต้องบอกก่อนว่าถึงจะบอกว่าชื่อนายพลหกดาวเนี่ยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจำนวนดาวเนี่ยมันไม่ได้มีมากถึงหกดาว นายทหารคนแรกเนี่ยนะครับผมที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็น General of the Armies เนี่ยคือนายพลจอห์นเจเพอร์ชิงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า หลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่งไม่กี่ปี ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นนายพลคนเดียวนะครับผมที่ได้ดำรงตำแหน่งนี้ในขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่ สภาคองเกรสเนี่ยนะครับผมได้มีการอนุมัติยศนี้ให้กับนายพลเพอร์ชิงเพื่อให้เป็นเกียรตินะครับผมแก่การรบในสมรภูมิสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเลยได้มอบตำแหน่ง General of the Armies of the United States ให้ แต่ในตอนนั้นเนี่ยนะครับผมมันยังไม่ได้มี insignia หรือว่ายังไม่ได้มีรูปแบบของสัญลักษณ์ที่จะมาระบุยศนี้เลย เพราะถ้าเป็นพลเอกเนี่ยก็จะเป็นสี่ดาวถูกไหมครับ ตอนนั้นยศนายพลห้าดาวเนี่ยยังไม่ได้ถูกเอามาใช้ เขาก็เลยตัดสินใจเนี่ยนะครับผมที่จะใช้สัญลักษณ์เป็น รูปดาวสี่ดาวเหมือนเดิมเนี่ยแหละแต่ว่าเปลี่ยนจากดาวเงินนะครับผมเป็นดาวทองแทนแต่ก็นับได้ว่าตำแหน่งนี้เนี่ยจะเป็นตำแหน่งยศที่สูงที่สุดในกองทัพสหรัฐอเมริกาแล้วจนในภายหลังต่อมาเนี่ยสภาคองเกรสเนี่ยก็ได้มีการมอบยศนี้ให้กับนายพลคนสำคัญอีกคนนึงแต่ว่าเป็นนายพลที่เสียชีวิตไปนานแล้วนะครับแต่ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งใน Founding Father หรือว่าผู้ก่อตั้งประเทศสหรัฐอเมริกาเลยก็ว่าได้นั่นก็คือนายพลจอร์จวอชิงตันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เนี่ยนะครับผมก็ได้มีการแต่งตั้งยศของนายพลจอร์จวอชิงตันเนี่ยนะครับผมให้เป็น General of the Armies of the United States และก็จะเป็นนายพลคนสุดท้ายที่จะได้รับยศตำแหน่งนี้แล้วด้วยและด้วยความที่ตำแหน่งนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งที่สูงที่สุดในกองทัพสหรัฐแล้วถูกไหมถ้าบอกว่ารูปสัญลักษณ์เนี่ยเป็นสี่ดาวทองเหมือนที่นายพลเพอร์ชิงใช้เนี่ยมันก็อาจจะดูนะครับผมว่าเป็นตำแหน่งที่เล็กกว่านายพลห้าดาวอ่ะถูกปะต่อให้เป็นดาวสีทองเนี่ยแต่ถ้าจำนวนดาวมันน้อยกว่ามันก็อาจจะดูว่าเป็นตำแหน่งยศที่เล็กกว่านายพลห้าดาวตำแหน่ง General of the Armies of the United States เนี่ยจึงได้รับการขนานนามว่าเป็นนายพลหกดาวไปโดยปริยายโดยที่นะครับผมรูปลักษณ์ของ insignia เนี่ยไม่ได้มีดาวหกดาวด้วยซ้ำมีดาวแค่สี่ดาวแล้วก็มีนกอินทรีอยู่ตรงกลางหนึ่งตัวแต่ก็เป็นการเรียกเพื่อให้เกียรตินายพลคนสำคัญสองคนที่ดำรงตำแหน่งนี้นั่นเองซึ่งก็เรียกได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมเกือบได้มีนายพลอีกคนนึงนะที่ได้รับตำแหน่งนี้ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองด้วยคนคนนั้นเนี่ยนะครับผมคือนายพลดักลาสแม็กอาเธอร์เนี่ยแหละซึ่งเหตุผลที่ตอนนั้นเนี่ยจะแต่งตั้งนายพลดักลาสแม็กอาเธอร์ให้กลายมาเป็นนายพลหกดาวเนี่ยนะครับผมมันเป็นเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยนะครับผมเขาเนี่ยต้องบัญชาการการยกพลขึ้นบกที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งเรียกได้ว่าใหญ่กว่า ดีเดย์ อีกนะครับนั่นคือการยกพลขึ้นบกที่ฟิลิปปินส์และมีนายพลห้าดาวที่ต้องอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของเขาเนี่ยหลายคนเพราะฉะนั้นการที่ทำให้เขาเนี่ยนะครับผมมีอำนาจบัญชาการที่อยู่เหนือกว่าและเด็ดขาดกว่าเนี่ยนะครับผมจึงต้องดำรงตำแหน่งยศที่สูงกว่าแต่ว่าสภาคองเกรสเนี่ยนะครับผมก็ไม่ได้อนุมัติยศนี้ให้กับนายพลแม็กอาเธอร์ซึ่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยก็ได้มีการพยายามที่จะเอามติในการแต่งตั้งนายพลแม็กอาเธอร์ขึ้นเป็นนายพลหกดาวอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่สำเร็จสักครั้งเลยนะครับก็เรียกได้ว่าสุดท้ายเนี่ยก็จะมีนายพลเพียงสองคนเท่านั้นที่จะดำรงตำแหน่งเป็นนายพลหกดาวนั่นก็คือนายพลเพอร์ชิงและนายพลจอร์จวอชิงตันก็เรียกได้ว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับกับเรื่องราวของยศนายพลหกดาวถ้าท่านผู้ชมอยากฟังเรื่องราวอะไรกันอีกเนี่ยนะครับผมก็สามารถขอเรากันมาได้เลยนะในวันนี้ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือขาดตกบกพร่องตรงไหนเนี่ยต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับแล้วถ้าวันนี้เสียงเพี้ยนๆไปหน่อยเนี่ยต้องขอโทษด้วยจริงๆเพราะว่าช่วงนี้ก็ป่วยอยู่นะครับแต่ก็อยากอัดคลิปให้ทุกคนฟังมากๆไม่อยากหยุดเลยสักวันนะครับแต่ก็นั่นแหละครับให้ทุกคนเนี่ยรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับช่วงนี้ป่วยกันเยอะเลยส่วนคลิปในวันนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอลาไปเพียงเท่านี้แหละครับท่านผู้ชมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยครับ